โอ้โหกรี๊ดกันขนาดนี้นะคะ เป็นศิลปินที่ทุกๆคนรอคอยตรงนี้เลยนะคะสำหรับ Singular นะคะสองหนุ่มที่กำลังมาแรงมากที่สุดช่วงนี้เลย แล้วก็เข้าชิงในสาขารางวัลยอดนิยมของเราด้วยนะคะสำหรับ Singular ใน Channel V Thailand Music Video Awards ครั้งที่ 7 เพลงของเราค่ะ ขอเสียงกรี๊ดอีกทีนึงนะคะ กรี๊ดแล้วเชียร์บ้างหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> เอา คิดว่าโหวตหรือเปล่าเนี่ยโหวตกันหรือเปล่า ได้แน่หรือเปล่าคืนนี้ รอดูผลคืนนี้นะคะ
ไม่ใช่อย่างที่คิดไว้